เทียนจากอะไรคะ ถั่วเหลืองใช่ไหมเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปถั่วเหลืองเป็นอาหารเป็นน้ำแล้วใช่ไหมอ่ะวันนี้เราจะมาทำสิ่งของ ไว้ใช้ดีไหมคะอ่ะอันนี้ใครรู้ว่าคืออะไร ไข่ถั่วเหลือง เออเราจะทำจากไข่ถั่วเหลืองเลยนะคะ
ไขถั่วเหลืองเนี่ย เป็นมิตรต่อเราไม่มีสารอันตราย เออเมื่อเราจุดเทียนแล้วจะได้กลิ่นหอมจากถั่วเหลืองด้วย อยากทำหรือยัง อ่ามาดูอุปกรณ์กัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร แก้วนะคะ ไว้ใส่เทียนของเรานั่นเอง และนี่คือกลิ่นนะคะจากธรรมชาตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ไส้เทียน อ่า อันนี้เอาไว้ ตกแต่งอ่าตกแต่งเทียนเราให้สวยงาม มันเหมือนอะไรนะ มีหลายสีไหมคะ มาหลายสี เอ๊ะ เราจะทำอะไรกันต่อไปดีนะ จริงเหรอคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
ทำอะไรกันคะ เทใส่นะคะ อ่ะ ค่อยๆเทนะคะ สองคน อ่ะ จับไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณแนนจะให้เด็กๆสัมผัส แล้วก็ดมกลิ่นดูนะคะ ว่ามันมี มันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ลองจับสิคะ
จับข้างในเดี๋ยวคุณครูถือให้ อ่ะเป็นยังไงคะ แข็ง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 อ่ะ ดมได้นะคะ เด็กๆลองสัมผัสลองดมนะคะ เอออ่ะลองดูสิ
กลิ่นแล้วเด็กๆคิดว่ามันกลิ่นเหมือนอะไร
ถั่วเหลือง
ก็มันคือถั่วเหลืองไงคะใช่ไหมอ่ามันก็เลยมีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรลงไปในหม้อ น้ำนะคะอ่ะ
ให้หนูใส่เลยค่ะ ให้เพื่อนใส่บ้างอ่ะ เปิดฝาใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเทียนของเรานะคะ ใส่ลงไปในหม้ออย่างนี้นะคะอ่ะใครอยากช่วยคุณครูทำอ่ะ
อ่ะน้องพิมใส่ลงไปในหม้อค่ะ ใส่ลงไปเลย เอาตั้งขึ้นไปบนในหม้อนี้ อ่ะช่วยคุณครูจับ เออ ใส่เข้าไปเลยนะคะ
เมื่อคุณครูเปิดไฟแล้วเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น อะไรคือเป็นน้ำ เพราะว่ามันเป็นยังไงถึงเป็นน้ำ มันอะไรนะคะ มันละลายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาสังเกตกัน โอเค ไหนดูซิตรงไหน
อะไร
ถุงใช่ไหมคะอ่ะแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนเขาไปกิน
เพราะว่าอะไรอ่ะ มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ดูซิมันเป็นอะไรแล้ว
ลงไป
เออ มันผุบลงกลายกลายกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย
กลายเป็นน้ำ
อ่ะดูซิมันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นน้ำ
มันละลายกลายเป็นอะไรแล้ว
เป็นน้ำตอนแรกมันแข็งใช่ไหมอ่า
เห็นไหมมันมีอะไรขึ้นมาด้วย มีไอน้ำขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ดูสิคะว่าตอนแรกมันเป็นของอะไร ของแข็งใช่ไหมพอเราไปตั้งไฟมันกลายเป็น ของเหลวกลายเป็นน้ำใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณจะหาเด็กๆนะคะ มาช่วยทำไส้นะคะ มันก็จะกลับมาเป็นยังไง แข็งมากกว่าเดิมสีมันเป็นยังไงคะเข้มเข้มกว่าเดิมนะคะ แล้วเราก็สามารถนำไปจุดได้นะคะ ก็คือนำไปจุดไฟด้านบนนี้เราก็จะได้เทียนหอมของเราแล้วนะคะ
เทียนสิคะเป็นยังไง
เทียนหอมหอม
หอมไหมคะ
หอม
และแข็งไหม
แข็ง
แข็งนะคะ โอเค